ที่อะไรแบบมามาป้าที่มาเพิ่มดวงตาให้ หนึ่งดวงตาแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ป้านั่นแหละคนอื่นเขาก็กลับไปหมดแล้วนะคะ มาเพื่อรายงานตัวตนให้ เอ ไอ ได้รู้ว่าเราทำงานอยู่ เราทำงานอยู่เรามารายงานตัวอยู่ มาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ยังคิดถึงกันอยู่ขอบคุณที่ยัง มาให้กำลังใจส่งเวลาอยู่เหมือนกัน เนาะ สามนาทีขึ้นไปอยู่แล้วล่ะไปคอมเมนต์ให้เพื่อนนะนะ เพื่อนที่ยังไม่จบนะคะ อันมื้อนี้บ่ใครมีคนเข้ามาปานใดตัวเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็บ่ได้เฮ็ด เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ทำได้ อยู่ให้นานหน่อยแต่เพื่อนมากก็เราก็ไม่อยู่นานแค่นั้นเอง แต่ว่าถ้ามาดูคลิปสามนาทีคิดว่ายาวนั้นค่ะสาวพันปี ขอบคุณค่ะนะคะ อ่าแม่แม่เสงี่ยมไม่ได้ไปหาเพื่อนๆในระหว่างเน็ตหลุดพอหลุดพอติดคราวนี้เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นค่ะเมื่อกี้ไม่เห็นวันนี้เห็นแล้วสองดวงตาแล้วก็สองโปรไฟล์ก็คือผ่านมาแล้วเราก็โอเคไม่เหนื่อยมาก เราออกมาเปิดค่าการมองเห็นก็มาไม่นานนะคะก็พยายามระวังตัวอยู่ ถ้าระวังตัวอยู่แต่ก็ยังยังเป็นเหมือนเดิมนั่นหรอกนะคะแต่เราก็ต้องดูคลิปให้จบแล้วก็ กดคอมเมนต์กดไลค์กดคอมเมนต์นั่นเอง โมงแล้วล่ะค่ะ ก็ ขอตัวก็จะคงจะขอตัวเนาะ ขอให้ป้าได้พัก เพราะฉะนั้น อะไรที่จะขึ้นก็เลยไม่ขึ้น ก็เลยเพิ่งจะทำคงจะ ได้เวลาเนาะได้เวลาอันสมควรแต่ว่าก็ยัง ถ้าว่าแม่สยามกลับมาเหมือนเดิมแต่วันนี้ยังไม่มามาก ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ป้าก็จะได้พักทีที่ผ่านมานะคะ หรือมีอะไรจะถามมากกว่านั้นถ้าตอบได้ก็จะตอบอาจจะไม่ไม่ใช้เวลานานเนาะ มารายงานตัวต่อ เอ ไอ แล้วก็มาเปิดค่าการมองเห็นให้เพื่อนๆเห็นว่า ก็ผ่านกันเกือบหมดแล้วล่ะ แต่ก็จะมีบางคนที่เขาก็บอกว่าพวกเราขยันมากขยันมากอืม ก็พยายามระวังตัวอยู่ ถ้าระวังตัวอยู่แต่ก็ยังยังเป็นเหมือนเดิมนั่น ดวงตากับโปรไฟล์แม่เสงี่ยมมองไม่เห็นเลยค่ะ เราระวัง ระวังรอบรอบสามรอบไว้มันก็ทำปกติก็เท่านั้นเอง เข้ามานะคะ ก็ไม่เป็นไรแต่ปกติก็มารายงานตัวก็ครึ่งชั่วโมง แต่วันนี้ก็เวลาทำงานนั่นเอง นะคะอะไรอะไรก็คงจะ ดีขึ้นตามไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ เหมือนเดิมนะคะคิดถึงเหมือนเดิมคิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมแม่สุพรรณทีที่ผ่านมานะคะ หรือมีอะไรจะถามมากกว่านั้นถ้าตอบได้ก็จะตอบค่ะ เหมือนเดิมนะคะคิดถึงเหมือนเดิมคิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมแม่สุพรรณ คงจะโอเคไปมากๆนั่นแหละเพราะว่าลูกหลานก็ไม่อยู่ เวลาว่างก็คงจะมีมากขึ้น มันก็จะทำให้เราได้ ทุกคน ที่จะต้องชมคลิปเมื่อวานไม่ได้ทำงานเมื่อวานไม่ได้ทำงาน ถ้าวันไหนไม่ผ่านมาแล้วเราก็โอเคไม่เหนื่อยมาก เราออกมาเปิดค่าการมองเห็นก็มาไม่นานนะคะสำหรับคลิป แต่คลิปยาวนะคะอืมสามก็โอเคมากๆเลยยาวน่ะ สามค่ะแดงๆเลื่อนอ่าเลื่อนมาเจอเลื่อนมาเจอนั่นเอง อ่ามามาแบบไหนก็ก็ก็ไม่เป็นของเราติดขัด ขัดเรื่องการมองเห็นหรือว่าเรื่องเน็ตนั่นเองนะคะ แต่วันไหนที่ไม่มีนะคะท่านผู้ชมจ๋า แต่วันนี้ก็มาแล้วค่ะพร้อมที่จะมา <coughs> พบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันอยู่ดีใช่ไหมคะ เราก็ดูให้กันอยู่ดีเพราะว่าเราดูแบบ เป็น creator ที่ดี <laughs> เราต้อง คุณแม่ก็จะไปหาเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะเพราะว่า creator เรานะคะ creator เราถ้าเราไม่ทำหน้าที่ให้กันและกันเนี่ยนะคะ มันก็ยากสักหน่อยดวงตาแม่เสงี่ยมไม่มีขึ้นนะคะกับโปรไฟล์ไม่เห็นนะคะสาวพันปีมีหรือเปล่าตอบให้รู้หน่อย อ่าสวัสดีคุณสมควรคุณสมควรบอกว่าสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ คุณสมควรแล้วนะคะ อ่าอยู่ที่ว่าจะตอบหรือไม่ตอบกันให้รู้ แม่เสงี่ยมก็เป็นห่วงคิดถึง อ่าก็ถาม บางท่านบางคนที่เรา อ่าไม่ค่อยได้เจอกัน ก็ ก็อยากให้กลับไปด้วยอยู่แต่ว่ายังกลับไม่ได้เพราะว่าคุณตาไม่ค่อยสบายก็จะได้ไปหาหมออีก เติมในการเปิดค่าการมองเห็นนะคะก็ขอบคุณคุณป้าที่เข้ามาให้กำลังใจหนึ่งสองสาม แต่มีเหตุบางอย่างที่แม่เสงี่ยมยัง ติดขัดอยู่เนาะติดขัดอยู่เรื่องเน็ตบ้างเรื่อง เวลาทำงานนั่นเอง นะคะอะไรอะไรก็คงจะ ดีขึ้นตามไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณนะขอบคุณสาวพันปีที่มาชมคลิปให้แม่เสงี่ยมด้วยนะจ๊ะ ยังว่า รายงานตัวกับ เอ ไอ ว่าแม่เสงี่ยมนี้ยังทำงานเป็นปกติอยู่นะคะ ทำงานเป็นปกติอยู่เนาะ อะไรก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นเราน้อมรับเสมอ <laughs> เราน้อมรับเสมอเราอาจ ไอคุณคุณแม่ไม่ไม่เห็นมีอ่าสาวพันปีขอถามหน่อยหรือว่าพากันมาแบบแป๊บๆหรือว่าไปเลยของเราติดขัด ขัดเรื่องการมองเห็นหรือว่าเรื่องเน็ตนั่นเองนะคะแต่วันไหนที่ไม่มีมากเท่าไหร่ เพราะว่าทุกคนก็เร่งทำ ก็เร่งทำงานกันส่งอ๋อเหรอมีอยู่ คุณป้ากินข้าวหรือยัง ได้ยังกินนอได้ยังกินนอสายฝนเป็นยังไงนอสายฝนนี่เนาะ หายแล้วหมอให้กินยาโอ้ ดีแล้วค่ะป้าดีแล้วดีแล้วเป็นห่วงใส่ยาวอย่าใส่ยาวอุ้ยสามนาทีมันจะยาวยังไงเนาะ สามนาทีมันไม่ยาวหรอกเขาบอกว่าไอ้หนึ่งนาที เมื่อวานนี้ก็ เมื่อวานกับวันนี้ไม่ได้ส่งคลิปเลยนะคะคุณสาวพันปีจ้าเนี่ยเพิ่งแค่เวลาไม่นานเท่านั้นเองนะคะ อ่าสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะ สุพรรณี สวัสดีนะคะ เป็นยังเออเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้ก็สบายใจแล้วล่ะว่าใครเป็นอยู่ยังไง ก็ถือว่าโอเค เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่ค่อยจะดี มาเปิดค่าการมองเห็นเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมจ๋าเพื่อนๆจะขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะคะก็มี มีไม่กี่คนนะเนาะ กันว่านะ บ่รู้ว่าไปแวะบ่ สายฝนมันสายฝนกับเปียกได้ไปแวะบ่ตอนกลับ ที่ที่ทำกันทุกๆคนก็ทำแบบเดียวกันนะคะทำแบบเดียวกัน มากเท่าไหร่ เพราะว่าทุกคนก็เร่งทำ ก็เร่งทำงานกันส่งอ๋อเหรอมีอยู่นะ ตอนนี้ก็แม่เสงี่ยมก็ลูกหลานก็กลับบ้านกลับไปแล้วก็ ควรที่จะใส่ใจให้กันมากๆเนาะ บางคนเขาก็บอกว่าอืม ชาว creator เราไปเจอกันในคลิป แล้วก็ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดให้กันและกัน หลายๆคนรุ่นเดียวกับพวกเราเนี่ยก็ผ่านกันเยอะมาก ผ่านกันเกือบหมดแล้วล่ะ รุ่นกลางๆเหมือนพวกเราเนี่ยสาวเรื่องการมองเห็นด้วยนะคะแม่แม่สุพรรณีที่เงียบๆหายไปไม่เห็นไปหานั่นก็ขอให้รับรู้เลยว่า <laughs> คุณแม่ก็จะไปหาเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะเพราะว่า creator เรานะคะ creator เราถ้าเราไม่ทำหน้าที่ให้กันและกันเนี่ยนะคะ มันก็ยากอาจจะไม่ไม่ใช้เวลานานเนาะ มารายงานตัวต่อ เอ ไอ แล้วก็มาเปิดค่าการมองเห็นให้เพื่อนๆเห็นว่าเวลาทำงานนั่นเอง นะคะอะไรๆก็คงจะ ดีขึ้นตามไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณ จะขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะคะก็มี มีไม่กี่คนนะเนาะ เจงเด้อป้าเจงละเด้อป้าเจงแล้วแม่ยายเคียมมัน